แล้วนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็นำหุ่นของทั้งสองทีมนะครับ เชิญเข้าสู่จุดสตาร์ทได้เลยครับ
ขออนุญาตเรียก ชื่อย่อฝั่งทีมสีแดงนะครับ สั้นๆว่า 304 นะครับผมแล้วก็ทีมซิมแลบนะครับ
นะครับมีเวลาให้ทดสอบสนามนะครับเลื่อยอาวุธค้อนนะครับ แล้วก็หุ่นยนต์นะฮะ1 นาทีครับ เชิญนะ
สองทีมทดสอบอาวุธสนามนะครับอาวุธสนามกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ ความสนุกก็จะกลับมาด้วยนะครับ ทั้งสองทีมลองขยับดูได้นะครับลองขยับออกจากจุด วางหุ่นดูนะฮะ โอเคพื้นสนามเป็นยังไงฮะโอเคเรียบร้อยไหมครับ ถ้าทีมไหนพร้อมแล้วยกมือได้เลยนะครับทั้งทีมสีน้ำเงินโอเคทีมสีแดงโอเคนะครับ ขอเวลา3 นาทีขึ้นมาเพื่อ เริ่มการ
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับอย่าเพิ่งนะครับผม
ครับ โอเคครับเซตได้เลยครับยังมีเวลาเหลืออยู่นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
อ้าว
ตอนนี้ขอเช็คความพร้อมสนามครับมีคนหลอยถอดปลั๊กนะครับผม
อ้าว อ้าวลอยลอยสับใหม่สับใหม่อร่อย
อะไร
ไหลไหล
ลอยไปว่าอะไรนะครับพี่อัด
ขโมยครับขโมยขโมย ใบเลื่อยค้อนอย่าไปยืนใกล้มันมากนะฮะสนามของเรามีความปลอดภัยแต่ปลอดภัยไม่เท่าไหร่นะฮะ
สายสลับกันบ่ สายสลับกันไหม เหมือนลมมันดันไหมเปิดข้างล่าง
เป็นอย่างไรบ้างครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้เกิดเหตุที่ไหนฮะนี่แหละผลงานวิศวกะฮะ ธรรมดาครับ ทุกอย่างผิดพลาดได้เสมอนะครับผม
ได้แล้วครับผม
อ๋อได้แล้วโอ้ยดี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 พระเจ้าคุ้มครองฮะ สรุปได้ยังครับพี่แบงค์
ได้แล้วนะครับผมตอนนี้ใช้ได้ปกติทั้งสองฝั่ง
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
ลองกดคอนไซต์เอ้ยเดี๋ยว อย่าพึ่งนะครับผม สำนันละ คอน กดสตาร์ทให้หน่อยครับผม สายกาวหลุดครับสายกาวหลุด
สายกาวหลุดนะครับ ใช้กาวอะไรครับ กาวตาช้างใช่ไหมครับพี่แบงค์ นี่แหละครับวิศวะเราต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ครับเหตุเกิดจาก วิศวกะฮะตอนนี้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็น่าจะใช้ครีมฮะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าน่าใช้ครีมนะฮะ ตอนนี้หุ่นตั้งจนแบตจะหมดแล้วนะฮะพี่แบงค์ เร่งมือหน่อยครับ <laughs> เออ
ครับผมตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ
โอเค สวยมากครับ
ผู้ใดเขียนเลยคือ ครับผม ตอนนี้อุปกรณ์ใช้ได้ทั้งสองฝั่งแล้วครับทีมสีน้ำเงิน
อ้าว
ครับผม อุปกรณ์ของเราทั้งสองฝั่งใช้ได้ปกตินะครับผม
ครับ
ตอนนี้ ทีมทั้งสองก็พร้อมนะครับทีมสีน้ำเงินพร้อมแล้วยกมือขึ้นครับผม พร้อมแล้วครับทีมสีแดงครับพร้อมแล้วยกมือขึ้นครับครับผมหลังจากกรรมการให้สัญญาณนะครับหุ่นทุกตัวต้องออกจากจุดสตาร์ทภายใน10
ครับ เดี๋
วินาทีนะครับถ้าไม่ออกจากจุดสตาร์ทนะครับก็จะปรับแพ้ทันทีนะครับผม
ครับผม
ยวขอเวลา3นาทีขึ้นมาด้วยนะฮะเวลา การแข่งขัน1ยกจะมีเวลา3นาทีนะครับ ถ้าไม่มีทีมไหนแพ้น็อกเราก็จะต่อกันยกที่2นะครับ ทีมงานเวลามาหรือยังครับ
ขออนุญาตเรียกฝั่งแดงว่าทีม304นะครับผม
โอเคนะครับเวลามาแล้วนะฮะทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะครับ5 4 3 2 1
เริ่มได้นะครับผม
ครับออกจากจุดเลยครับทั้งสองทีม
ตอนนี้ 304 ยังไม่ออกนะครับ
โอเคนะครับ
ยังไม่ออกจากจุดสตาร์ท ตอนนี้ออกแล้วครับตอนนี้ก็จ้องจ้องจ้องมองมองกันแล้วนะครับ304จะเข้าไหมครับ304 304อาวุธมาแปลกนะครับอาวุธเหมือนใบเลื่อยตัดหญ้านะครับผม การทำงานนะครับ ตอนนี้304จะเข้าทางไหน ซิมแลบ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 ทำไมนิ่งครับซิมแลบ ซิมแลบยังไงซิมแลบยังไงโอ้ รู้สึกว่าเหมือน พลาสติกหรือว่าอะไรหลุดออกมานะครับ ซิมแลบก็พยายามจ้องนะครับ304 304จะเข้าทางไหน304ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายนะครับจ้องจ้องมองมองกันอยู่นะครับ
อ๋อทำไมทางด้านซิมแลบนิ่งครับพี่แบงค์
ขยับไหมครับสีน้ำเงินขยับไหมครับถ้าไม่ขยับขออนุญาตนับนะครับ
ซิมแลบนิ่งนะครับ
แบบนี้นับนะครับ
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
ครับผม
โอเค เราได้ผู้ชนะ
ทางฝ่าย3ทางฝ่าย SUS 304นะครับเป็นฝ่ายชนะนะครับผม
ครับผม
เมื่อกี้